สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยคลิปที่แรกเด้อครับท่านผู้ชมคลิปหนึ่งครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขของเลขดับ อ่าพ่อฝันแม่นครับผมนำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาให้แล้วงวดวันที่หนึ่งธันวาพอเพิ่นอ่า บ่ทันได้ให้เนาะครับอ่าบ่ได้ตาม งวดนี้มาแล้วครับงวดที่สาม สองงวดที่ผ่านมาครับผม งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนกับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนเอาอยู่ครับสองงวดนี้ถึงงวดวันที่หนึ่งธันวาคมบ่ได้ให้ครับ มาตามกันต่องวดวันที่สิบหกธันวาเด้อครับท่านผู้ชมกับบ่มีงวดเก่าให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งครับบ่ได้ตามงวดที่ผ่านมา ขอโทษขออภัยทุกท่านครับ คลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพ่อฝันแม่นครับที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขดับมาให้ด่วนๆในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่าน ได้เบิ่งแนวทางตัวเลขดับลดต้นทุนอย่างอ่า พิจารณาในการรับชมรับฟังนำกันเนาะครับนี่แหละครับ แนวทางตัวเลขมักกับเบาๆครับเพราะว่าเป็นแนวทางตัวเลขดับเลขบ่น่าลงทุน นี่แหละครับ ก็ลองเบิ่ง ถ้ามักกับเบาๆแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นแนวทางตัวเลขดับของพ่อเพิ่น คัดมาอย่างดีแล้วครับ เลขเกิดอีกส่วนหนึ่งเลขดับอีกส่วนหนึ่งประมาณนี้ครับ แต่ว่ามื้อนี้คลิปแรกเรื่องแนวทางตัวเลขดับพ่อฝันแม่นให้ เอฟ ซี ทางช่องไปสะก่อน ฝากติดตามผลงานแนวทางให้เด้อครับท่านผู้ชม หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆครับ พิจารณาเบิ่งนำกันเพื่อมันหมานมันปังครับผม ผิดพลาดบางใดก็ขอโทษขออภัยทุกท่านครับเดี๋ยวสิตามต่อให้เรื่อยๆครับสำหรับแนวทางตัวเลขครับ ตามกันต่อครับผมบรรยากาศวิวหนองครับผมวิวหนอง เจ็ดโมงสามสิบครับตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบ เจ็ดโมงครึ่งครับท่านผู้ชมบรรยากาศอุณหภูมิประมาณสิบเก้าองศาครับ เย็น อุณหภูมิเย็นต่อไปก็สิยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกขึ้นไปแล้วครับร้อนคือเก่ามื้อนี้ ปกติสิประมาณ สิบหก สิบเจ็ดองศาครับประมาณเจ็ดโมง ตอนนี้อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆครับ นี่แหละครับถ่ายวิวธรรมชาติ ยามมื้อเช้าให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ บรรยากาศ ทางหน้าพุ่นก็สิเป็นหม่องเก็บน้ำครับท่านผู้ชมเก็บน้ำมีสองหม่องใส่สองบานครับ นี่แหละครับหม่องเก็บน้ำใส่สองบานหม่องกัน น้ำให้สะอาดนำไป อาบไปใส่แต่ว่ากินบ่ได้ครับท่านผู้ชมกินไม่ได้ น้ำอยู่นี่ มีแต่น้ำล้างผัก ล้างแนวกินอาบน้ำประมาณนี้ครับกันคลอรีนมาอย่างดี เอา ถ่ายวิวธรรมชาติให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งสะก่อนเกินโฮม่วนจักหน่อยก่อนนะครับท่านผู้ชมค่อยไปเบิ่งตัวเลขดับของพ่อฝันแม่นนำกัน รอลุ้นนำกันไปยาวๆครับ แนวทางตัวเลข แต่ละเซียนเพิ่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อครับผม ทั้งอู๋นำไชยออมนำโชค คนหน่อยกำลังตื่นครับท่านผู้ชม ประมาณเที่ยงๆก็จั่งสิอาบน้ำให้ อุณหภูมิร้อนพอดีเที่ยงๆครับ ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาแล้วครับ เที่ยงมา บ่ายมาก็สามสิบองศาแล้วครับ ไปจนฮอดบ่ายสอง บ่ายสามครับ อุณหภูมิสูงขึ้นช่วงนี้ แต่ยามมื้อเช้าก็บรรยากาศดีครับ ตามกันต่อ บ่ได้ไปตามทิ้งหน้าครับ เดี๋ยวคลิปสองคลิปสามบ่แน่ครับอาจจะไปตามวิวอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าแหละครับ แต่ว่าคลิปแรกอยู่ไกลครับผม จัดก่อนเลยให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งนำกันด่วนๆครับยามมื้อเช้า ก่อนที่จะลงไฮ่ลงนาหรือไปเฮ็ดงานเนาะครับ ตามกันต่อ แสงแดดพวมสิออกมาครับ นี่แหละครับ บรรยากาศอุ่นๆครับผม ตากแดดยามมื้อเช้า พาคนน้อยออกมา ตากแดด สิได้บรรยากาศดีขนาดครับ ลองเบิ่งครับผม เอฟ ซี อ่า พ่อฝันแม่นประมาณนี้แหละครับ ฝากติดตามให้เด้อครับผม เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ สำหรับเลขดับพ่อฝันแม่นครับผม มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งนำกัน มีตัวใดแน่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดับล่างพ่อฝันแม่นครับผม งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบแปด ครับ ดับล่างงวดนี้ให้ สองเจ็ด สามแปด สี่เก้า ห้าศูนย์ หกหนึ่ง นี่คือแนวทางตัวเลขดับด้วยครับ มีอยู่ห้าคู่นำกัน เป็นล่างอย่างเดียวครับท่านผู้ชม ขึ้นขึ้นบนกับว่ามีปัญหาครับ แต่ว่าล่างดับครับผม ดับล่างทุกหลัก ในนี้ครับ นี่แหละครับ มี สองเจ็ด สามแปด สี่เก้า ห้าศูนย์ หกหนึ่ง คือเลขดับ เลขบ่น่าลงทุน ให้ เอฟ ซี ลดต้นทุนได้อีกเคิงเลยแหละครับท่านผู้ชม สำหรับแนวทางตัวเลขนี้ ถ้ามักในทางตัวเลขนี้ต้องเอาขึ้นบนอย่างเดียวครับ ต้องเอาขึ้นบน ก็ลองเบิ่งครับ ถ้ามักในนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ มีตัวมักหรือว่าตัวในนี้เฮ็ดออกมาแล้วว่ามีตัวมักในใจ เอฟ ซี เนาะครับ ก็สามารถตัดทิมได้เลย เป็นเลขทิมลงสางครับผม โยนลงน้องไปเลยครับ สำหรับแนวทางตัวเลขดับของ อ่า พ่อฝันแม่น มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอเลขเกิดของพ่อเพิ่นครับ คลิปสองก็สิเป็นเลขดับคือกันครับ เป็นแนวทางตัวเลขดับของแม่ เอฟ ซี ใจดีครับผม ดับบนดับล่างครับผม นี่แหละครับ ดับบนตัวกลับเล่นได้เนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเบิ่งครับงวดนี้สิเป็นดับล่างตัวกลับเล่นได้หรือว่าดับบนตัวกลับเล่นได้ เดี๋ยวลองเบิ่ง รอติดตามนำกันไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับสำหรับพ่อฝันแม่นก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับแนวทางตัวเลขดับล่างเพิ่นหาคู่ ให้ เอฟ ซี ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะนำกัน เป็นเพียงแนวทางตัวเลขดับเลขบ่น่าลงทุนเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เป็นเพียงแนวทางตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ลดต้นทุนนำกัน ลองเบิ่งครับ อ่าแคปหน้าจอไว้ไปเบิ่งนำกันนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้เลยครับผม ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับผม เดี๋ยวสิแก้ไขให้เรื่อยๆครับ ครับ ดับล่างพ่อฝันแม่นมาเป็นที่เรียบร้อย เอฟ ซี ทางบ้านเป็นไดเนี่ยครับ หนาวกันบ่ครับยามมื้อเช้า หนาวกันหรือยัง หรือว่าร้อนคือเก่าประมาณช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนี่ ร้อนจนว่าฮอดสี่ห้าโมงพู้นแหล้วครับท่านผู้ชม ถ้าร้อน มันยังบ่หนาวคักครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเดือน อ่า ต่อไปบ่ซั้นก็กลางเดือนธันวาอาจสิหนาวขึ้นมาก็ได้ถ้าฝนตกแล้วแล้ว แต่ตอนนี้รอแค่ฝนครับ ฝนยังทันได้ตกมันก็เลยออกเอาๆแหน่ยามถึงเที่ยงบ่ายๆนี่แหละครับ ดูแลสุขภาพกันไปครับซุมื้อนี้อุณหภูมิแปรปรวนครับผมกลับไปกลับมา เช้าหนาวเที่ยงร้อน แลงหนาวนี่แหละครับ กลับไปกลับมาดูแลสุขภาพกันไปครับ เป็นห่วงเป็นใยทุกท่าน เอามาเบิ่งตัวเลขก่อนสิจบคลิปกันไปอีกเทื่อนึงครับ <coughs> ดับล่างพ่อฝันแม่นครับผม สิบหก ธันวาคม หกสิบแปด เด้อครับผม ดับล่างงวดนี้ครับ สองเจ็ด สามแปด สี่เก้า ห้าศูนย์ หกหนึ่ง ครับผม ดับล่างทุกหลักครับผม ประมาณนี้ครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม ล่างอย่างเดียวไม่มีบน ถ้าแนวทางตัวเลขนี้ขึ้นบนก็คือเขา ถ้าลงล่างก็คือ อ่าเอาบ่อยู่ แต่ว่าพอเพิ่นก็คิดวิเคราะห์คำนวณ มาอย่างดีแล้วล่ะครับผม ท้ายคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพ่อฝันแม่นครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ อวยพรให้ทุกท่านเด้อครับผมให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงครับ เดินทางไปไสมาไสกะแคล้วคลาดปลอดภัย มาปีใหม่บ้านเฮาครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม